วันนี้ผมมีนัดกับสาวขายอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับ ผมจะไปหาซื้อ แอร์เพื่อมาติดตั้งให้ครบทุกห้องที่บ้านของผมนะครับพอดูแล้วปีนี้ฤดูร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นจะต้องร้อนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่ประเทศไทยของเราบ้านเกิดของผมนั้นอุณหภูมิ สี่สิบสี่ องศานะครับ และก็ที่พม่าเพื่อนบ้านของเรา สี่สิบแปด องศา ปีนี้ญี่ปุ่นก็น่าจะไม่รอดนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้อุณหภูมิที่ญี่ปุ่นจะประมาณ ยี่สิบ องศา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ องศา ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ว่าฤดูร้อนจะเข้ามาถึงอีกประมาณเดือน สอง เดือนนี้นะครับ ดังนั้นการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนที่จะเจอฤดู ความร้อนที่ประเทศญี่ปุ่น จึงจำเป็นมากนะครับ ถ้าเราไปซื้อในช่วง ฤดูร้อนมันก็จะแพงมากใช่ไหมครับ ทุกวันนี้โลกของเรานั้นมันเปลี่ยนไปมากนะครับ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์แบบ มีเครื่องยนต์กลไกแบบ เอ ไอ นะครับ นี่ครับ น่ารักใช่ไหมครับทุกคน นี่คือสัตว์เลี้ยงยุคใหม่นะครับ ที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับ นี่คือโซนขายเครื่องใช้ไฟฟ้า Air Condition นะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ Mitsubishi นะฮะ ไดกิน ซัมซุง โตชิบ้านะครับ มีหลากหลายยี่ห้อให้เราเลือกนะครับ นี่ครับ ไดกินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะหาของดีราคาถูกไปติดที่บ้านนะครับ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เป็น Air Condition ของผมเนี่ยใช้ทั้งหมดประมาณหกเครื่องนะครับทุกคน ราคาก็ ไม่ถูกนะครับ <laughs> ก็แพงอยู่นะฮะ ประมาณ ห้าหกหมื่นบาทนะครับ เดินดูนะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นนะฮะ หลายราคา ปัจจุบันนี้ Air Condition คุณภาพไม่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ผมจะเลือกของ Mitsubishi ทั้งหมด สาม เครื่องนะครับ เหลืออีกแค่ สาม ห้องนะครับ ที่ยังไม่ได้ติดแอร์ ติดไปแล้วทั้งหมด สาม ห้องนะครับ ที่บ้าน Mitsubishi ราคาน่าจะ เบาที่สุด ดังนั้นผมเลือก Mitsubishi นะครับวันนี้สอบถามทางเจ้าหน้าที่แล้วใช้งานได้ดีนะครับ และห้องที่ผมจะใช้ติดนั้นก็จะเป็นห้องทำงานนะครับทุกคนห้องทำงานแล้วก็ห้องญี่ปุ่นนะครับ ก็จะใช้ขนาดใหญ่นิดนึง ส่วนห้องทำงานกับห้องนอนขนาดเล็กก็จะเป็นแอร์ตัวที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ วันนี้คนก็มาเลือกใช้บริการติดตั้งแอร์กันค่อนข้างเยอะนะครับ สงสัยทุกคนก็คงคิดเหมือนผมครับว่าฤดูร้อนปีนี้ air condition จะต้องทะยานพุ่งสูงขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับสำหรับราคานะครับ ดังนั้นการติดตั้ง air condition ในช่วงที่ญี่ปุ่นยังไม่ร้อนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้เราประหยัดเงินนะครับทุกคน การมาเลือกซื้อของที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีบริการ อย่างดีนะฮะ จะมีเจ้าหน้าที่อธิบายให้เรานะครับสำหรับ Air Condition ที่ผมเลือกซื้อเนี่ยผมก็จะบอกขนาดความกว้างความสูงความยาวของห้องให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเขาก็จะคำนวณความเหมาะสมของ Air Condition ให้เรานะครับว่าต้องใช้กี่ บี ที ยู นะถึงจะเหมาะสมกับห้องที่เราจะนำแอร์ไปติดตั้งนะครับ ตอนนี้ผมเลือกของ Mitsubishi เรียบร้อยนะฮะจัดไปทั้งหมด สาม เครื่องครับ เครื่องเล็ก สอง เครื่องแล้วก็เครื่องขนาดกลาง สอง เครื่องนะครับ เพราะว่าห้องญี่ปุ่นมีขนาดใหญ่ ส่วนห้องนอนขนาดเล็ก แล้วก็ห้องทำงานก็จะขนาดเล็กมากนะ มีความกว้างแค่ สอง เมตร สูง สาม เมตรเท่านั้นเองนะ สอง เมตรคูณสอง เมตรเท่านั้น ดังนั้นต้องใช้เครื่องที่มีขนาดเล็กที่สุดใช่ไหมครับทุกคน ผมชอบบริการของพนักงานประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาบริการดีมาก ไม่วินใส่ลูกค้า แม้ว่าเราจะสอบถามข้อมูลอย่างมากมายก็ตามนะ เขาจะไม่แสดงอาการวินใส่ลูกค้า เขามีความเป็นมืออาชีพมากครับในการทำงาน ผมมาอยู่ญี่ปุ่น สิบสอง ปีเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอพนักงานที่วินใส่ผมเลยครับ สำหรับบริษัทใหญ่ๆ โดยเฉพาะ บริษัทที่เปิดตามในห้างนะครับ เขาบริการแบบสุดยอดมากนะครับทุกคน นี่คือมาตรฐานแบบคนญี่ปุ่นนะครับ นี่คือราคาของ Air Condition ทั้งหมด สาม เครื่องที่ผมซื้อในวันนี้นะครับ อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น เยนนะครับ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าห้า สตางค์นะครับ ชั่วโมงนี้เรทเงินญี่ปุ่นนั้นถูกมากๆนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทต่อ หนึ่งร้อย เยนนะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวญี่ปุ่นต้องรีบมาเที่ยวในชั่วโมงนี้นะ เพราะว่าราคาเงินเยนนั้นถูกมากนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ ผมมาช้อปปิ้งในช่วงเทศกาลหยุดยาวของคนญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ Golden Week เขาลดให้ผมทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะได้เงินคืนประมาณ ห้าหมื่น เยนนะครับ ห้าหมื่น เยน คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสองจุดเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ เงินตรงนี้ผมจะนำไปซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ เอาไว้ไปเที่ยวกับสาวๆญี่ปุ่นนะครับทุกคน นี่ โชคดีครับ มาช้อปปิ้งในช่วงเทศกาล Golden Week นะครับ
開催日はごがつにじゅうごにち土曜日からにじゅうろくにち日曜日にかけての一泊。リンクス梅田店発実践形式のテント泊入門ツアーです。いちにちめはテントの設営方法や。